ดูให้จบแล้วจะบอกว่าใครดังใครแม่น งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 งวดนี้นะคะในครั้งนี้เองก็จะมีหลายเจ้าที่ให้มาและออกไปเต็มๆ นั่นก็คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองสำหรับงวด 16 กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ จัดให้มาทุกเจ้าเลยสำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับนะคะชุดของทะเลใจนะงวดนี้นะคะวิ่งรูด 9 กับ 5 นะ 3 ตัว 398 358 3 598 และ 595 นะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะคะสำหรับทะเลใจก็ 2 ตัว 3 ตัวก็ดูเอาเลยนะคะ ชุดปลดหนี้นะคะปากกาแดงให้มา 6 2 6 3 7 2 7 3 แล้วก็ 6 5 6 6 ตัวกันนะคะงวดที่แล้วเข้าเหมือนกันนะ มาเพื่อเมางวดนี้นะคะให้ 418 416 864 และ 816 นะคะ งวดนี้นะคะมาเพื่อเมาจะเมาขนาดไหนมาลุ้นกันสำหรับเลขนะคะ ให้เฉพาะนะคะเน้นๆวิ่ง 7 นะชุดเดียว 7667 ตัวเดียวนะคะบน 851 นะคะ นิติพรนะคะ ชุดงบน้อยของทะเลใจเองเขาก็ให้เน้นมา 98 95 58 นะงวดนี้ตัวจ๋าเองก็ชอบ 98 นะคะ 598 398 ก็จัดไปได้เลยนะคะ ส่วนชุดเมษานะแอดเมษาวิ่งบนล่างนะวิ่ง 9 กับ 6 ถ้าวิ่ง 9 กับ 6 นะมันจะไปชนกับชุดของทะเลใจนะคะ 96 ก็ได้หรือ 98 ก็ดีนะล่าง 55 นะคะ แอดเมษางวันนี้จัดให้มาทั้งหมดเลยก็เลือกเอานะคะว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนจัดไปได้นะ ส่วนนะคะส่วน ชุดนี้นะคะเต็มๆเลยวิ่ง 9 กับ 6 9 1 9 2 9 4 9 8 6 1 6 2 6 4 6 8 แอดเมษานะคะ ชุดต่อมาชุดนี้เห็นแล้วนะคะให้เม้นขอบคุณ726 ชุดเดียวโดดๆนะคะก็อย่าลืม2ตัวนะ7226 แล้วก็76 นะ76 ก็ไปชนกับเลขชุด1เดียวนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะเงียบๆไว้เดี๋ยวเลขจะดังนะบนล่างไปกับ 6904 049 045 ชอบตัวไหนจัดไปได้นะคะ98 ก็สวยนะชุดนี้นะคะชุดสูตร3นะคะก็ให้มาเหมือนกัน ชุด3ตัว2ตัวนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยถ้าชอบก็จัดไปได้นะ สำหรับต่อมางวดก่อนเข้า3ตัวตรงๆงวดนี้นะคะเน้นเนาะล่างนะคะเน้น51นะคะ3ตัว851เนาะงวดวันที่16กุมภาพันธ์ก็ลองลุ้นดูส่วนนะคะเลขชุดนี้เด่น7นะ79นะคะ79เนาะ71 70แล้วก็72นะคะก็เอาไปลุ้นโชคการดูส่วนนะคะชุดนี้ไม่ต้องกลับจัดไปตรงๆนะ 0693811817 นะล่างนะ 35 39 74 และ 78 นะคะ รัฐบาลล่างตรงฟันขาด 03 นะคะ จริงหรือเปล่านะคะ 03 ฟันขาดเลยสายระยองวิ่ง 6 หลักร้อยนะคะ ลงให้ในวันที่ 2 นั่นเองนะคะส่วนเลขดังแม่น้ำหนึ่งนะจัดไปนะคะชุดเต็มนะ5410 ชอบ 0 กับ 1 ส่วนงวดนี้นะคะเอา 2 ตัวเป็น 10 นะคะ541410 ส่วนชุดหนูผีพเนจรให้มาบน 3 923 943 963 นะคะชอบชุดไหนจัดไปได้ส่วนบายมิ้นนะคะบายมิ้นก็ให้เข้ามาบ่อยเหมือนกันงวดนี้ให้เน้น 88 กับ 98 ซึ่ง 98 งวดนี้เนาะชนเต็มๆเลยหลายเจ้าเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเน้นล่างเนาะชุดนี้เน้นล่าง 96 98 90 16 18 10 นะ1463 ตัวบนเนี่ย ชุดนี้เองนะก็มาเป็น 98 เหมือนกันส่วนนะคะชุดเขยบุรีรัมย์นะคะสรุปนะล่าง 58 51 ระวังเบิ้ล 11 นะคะล่างไม่น่าเสี่ยง 63 81 72 45 09 นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านรัฐบาลไทยเน้นๆนะคะเม็ดเดียวล้มเจ้ามือ 841148 นะคะ 48 นะปรับเจ้ามือก็ใช่นะคะอันนี้ก็อยู่ที่เราชอบด้วยนะคะส่วนคูเมืองนะคะบนตรงๆเลยให้มา 82 85 80 แล้วก็ 83 4 ชุดนะคะสำหรับคูเมืองเนาะ4ชุดนี้ก็มาเน้น 8 นั่นเอง รัฐบาลไทยนะสายคูเมืองนะเน้น 8 จริงๆนะคะวิ่ง 8 เนาะ ใครชอบเป็นเลขวิ่งหรือว่าสายวิ่งยังไงก็จัดไปลุ้นได้นะคะต่อมานะคะโค้งสุดท้ายเลยของคูเมืองเองนะคะให้มา 8 5 8 2 8 3 8 0 8 1 8 6 นะคะ8 มาแรงนะคะต่อมานะคะสำหรับชุดสรุปเลยนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ 02 03 04 05 เน้นนะเน้น 04 กับ 03 นะคะจะมาหรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะงวดที่แล้วเข้า 97 นะงวดนี้ให้มา 38 40 30 และ 39 นะคะสำหรับหนุ่มเชียงใหม่นะคำนวณสูตรใหม่นั่นเอง
สรุปนะคะเลข2ตัวล่างนะคะเลขสัญจรนั่นเองวิ่ง2นะ2 4 2 9 8 2 8 7 8 2 8 7นี่จะเป็นตัวกันนะคะ ชุดนี้นะคะเขาบอกไว้เนาะว่าเข้ามา3งวดแล้วบอกตรงๆเลยนะคะว่าเข้าจริงๆนะคะ ใครก็เข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังได้เลยเนาะ90รัฐบาลนะคะงวดนี้นะล่าง65บน775นะคะ50กับ75เนาะ อันนี้นะคะก็น่าลุ้นนะคะ ต่อมานะคะงวดนี้ท่านเทพก้างปลาบอกจะ มาเข้า3ตัวตรงๆนะ204กับ208จริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ ชุดนี้นะคะให้มา134 137แล้วก็931นะคะ16กุมภาพันธ์ตัด2ตัว31 34 37 93และ90นะคะ สำหรับอันนี้เช่นกันนะคะเน้นๆล่าง9009 9339จะเน้นนะคะจะเน้นชุดเดียวกันเลยนะคะชุด2ตัวเนาะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้จะเป็นชุดแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย3ตัวบนเนาะ4 6 9 2 8 8 3 2 5 9 2 4 2ตัวก็ชอบชุดไหนก็จัดไปได้ส่วนแอดดุยนะคะงวดนี้เองนะคะแอดดุยก็ให้มางวดที่แล้วนะก็เข้านะคะเข้าไปเหมือนกันสำหรับชุดแอดดุยตอนแรกว่าจะไม่ลงก็ลงให้แล้วนะคะสำหรับงวดนี้จัดให้มาแต่เนิ่นๆเลยงวดวันที่2กุมภาพันธ์64นะคะ ไม่ใช่นะคะงวดวันที่16กุมภาพันธ์ลงวันที่2นะ83 93 85 96 86แล้วก็56นั่นเองนะ เลขนี้นะคะมันจะถูกก็ถูกนะคะงวดที่แล้วให้9779กับ5445เนาะงวดนี้นะคะมาตามต่อก็จริงอย่างเขาว่านะคะถ้ามันจะถูกมันก็ต้องถูกนะงวดนี้ให้มา8998แล้วก็8008ซึ่งจ๋าเองก็ชอบมาก98นะใครหาลอตเตอรี่ได้ก็รีบจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะอั้นสกอน วิ่งล่างมาตัวนะคะ1 1ล้าน3 3ล้านรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสายวิ่งนะคะที่ชอบวิ่งเนาะก็จัดไปได้ส่วนนะคะ ชุด3ตัวนะคะงวดนี้นะเน้นๆ783 583 383และ183นะ2ตัว83เน้นๆเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะจะเป็นชุดเต็มซึ่งก็เป็นแค่คู่โต๊ดกันเท่านั้นเพื่อนๆก็สังเกตดูเอาได้เลยนะคะส่วน ชุดนี้คูเมืองนะเน้นนะ283 83จะมาหรือเปล่าทำไมมันเน้นกันจังเลยนะคะก็ ส่วนมากนะคะที่จะฟังมาก็จะเป็น98กับ83นั่นเองนะแล้วก็04สำหรับชุดนี้พี่หน่อยนะคะ9 2 8 8 2 8 0 2 8แล้วก็128ชุดนี้จะเน้น28นะคะ28นั่นเองต่อมานะคะ2ตัวล่างนะคะงวดที่แล้วนะคะ1กุมภาเข้า97นะคะงวดนี้2นะคะ ขออภัยค่ะ2ตัวล่างนะเน้นๆไปเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะรัฐบาลล่าง เข้านะคะ79ซึ่งให้มา3ชุดเนาะ76 78และ79สำหรับงวดนี้นะคะให้มา60 69แล้วก็09 69ก็สวยด้วยนะคะ69ก็สวยเนาะ สำหรับนะคะใครที่รออยู่นะเลขชุดนี้นะคะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลคูเมืองนะคะโค้งสุดท้ายจริงๆนะ85 82 83 80 81 86ก็จะเน้นชุด2ตัวเน้น8จริงๆนะคะ สำหรับชุดนี้งวดที่แล้วเข้า79นะคะที่ WC นะคะล่างนะคะวิ่ง7นะคะเข้าทั้ง7บน7ล่างเลย97นะคะกับ07ส่วนงวดนี้นะคะให้มานะ
วิ่ง1นะ2ตัว931 311และ91